สีมงคลและสีกาลกินีของแต่ละวันเกิด คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันแรกนะคะ วันจันทร์สีมงคลในด้านของการเงินของวันจันทร์ก็คือสีส้ม ส่วนความรักก็คือสีม่วงและสีกาลกินีที่ไม่ควรแตะเลยก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ วันอังคารนะคะ สีแห่งการดึงดูดเงินก็คือสีดำ สีเรียกโชคด้านความรักคือสีส้ม และสีกาลกินีของวันอังคารก็คือสีโทนเหลืองสีครีมนะคะ วันพุธกลางวันสีเสริมดวงสำหรับการเงินคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ส่วนสีเสริมดวงด้านความรักคือสีดำและสีกาลกินีที่ไม่ควรแตะต้องเลยก็คือสีชมพูค่ะ วันพุธกลางคืนสีเสริมดวงด้านการเงินก็คือสีชมพู ความรักคือสีโทนเหลือง สีครีม และสีที่เป็นกาลกินีสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนก็คือสีส้มค่ะ วันพฤหัสสีเสริมดวงด้านการงานการเงินคือสีโทนเหลืองหรือว่าสีครีมนะคะ ส่วนสีเสริมดวงเรื่องความรักคือสีแดง และสีกาลกินีก็คือสีม่วง สีเสริมดวงสำหรับวันศุกร์ทางด้านการเงินคือสีเขียว เรื่องความรักคือสีชมพู และสีสุดท้ายที่เป็นสีกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือสีดำค่ะ สีแดงนะคะ เสริมดวงเรื่องการเงินสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อย่างมาก และสีที่เสริมดวงด้านความรักคือสีฟ้าสีน้ำเงิน ส่วนสีที่ไม่ควรแตะต้องเลยก็คือสีเขียวค่ะ และวันสุดท้ายวันอาทิตย์นะคะ เรื่องการงานการเงินให้เน้นสีม่วง ส่วนเรื่องความรักให้เน้นสีเขียว และสีกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือสีฟ้าและสีน้ำเงินค่ะ เพื่อนๆเกิดวันไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันดูนะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาบอกผลลัพธ์กันนะ